นี่พี่น้อง ได้ขาใหญ่ๆ เนื้อนุ่มๆ หนังนุ่มๆ เลยพี่น้อง นี่ๆ ขางัวพะโล้เนาะพี่น้อง มา หนังเปื่อยๆ มันฮ้อนเลยครับ โอ้ มาครับ มา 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 โอ้ นี่ได้กับน้ำจิ้มพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ อยู่กับท่งนาข้าวเขียวๆ พี่น้อง ได้ของแซ่บมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้เป็นขางัวนะครับ ขางัวพะโล้ครับ นี่ครับ หนังเปื่อยๆ เลยพี่น้อง เนื้อนุ่มๆ ส่วนใหญ่ขางัวพะโล้หากินยากเลยพี่น้อง อันนี้จัดเองนะพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นจัดให้นะครับ ผมได้ขางัวมา ผมก็เป่าขูดขนขูดหยังออก โอ้ย ต้มมาหอมๆ นะครับ แซ่บแน่นอนพี่น้อง มา มาแซ่บนำกันนะครับ ครับ แต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้อง <laughs> ขอเพิ่มจรรโลงใจตัวเองเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เรียกน้ำย่อย ก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวนะครับ สำหรับอิแอบแซบแล้วแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับผม ซดน้ำพะโล้กันพี่น้อง เอ้ย โอ้ นัวครับ มา มา ลุยกันเลย นี่พี่น้อง ได้ขาใหญ่ๆ เนื้อนุ่มๆ หนังนุ่มๆ เลยพี่น้อง นี่ๆ ขางัวพะโล้เนาะพี่น้อง มา หนังเปื่อยๆ มันฮ้อนเลยครับ โอ้ มาครับ มา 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 โอ้ นี่ได้กับน้ำจิ้มพี่น้อง ทีเด็ดเลยพี่น้อง เอ็นแก้วมันพี่น้อง มือไอพี่น้อง โอ้ เข้าท่าจ้ะพี่น้อง สำหรับเอ็นแก้วเม็ดพะโล้พี่น้อง โอ้ นี่ครับ เอ็นแก้ว หม่องขางัวนะพี่น้อง ส่ำเอ็นแก้วพะโล้ก็ได้พี่น้อง เมนูปากมัน กัดพริกกับกระเทียมแกมไปนำพี่น้อง โอ้ รถแล่นหลาย หอมนะพี่น้อง โอ้ หายากเด้อพี่น้องเด้อ ขางัวพะโล้เด้อ บ้านเฮาเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นขาหมูนะครับ ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เมนูปากมันพี่น้อง โอ้ แต่ว่าแซ่บแหม โอ้ เป็นเอ็นแก้วมันพี่น้อง หนังกับหนังเปื่อยๆ เลอะมือเลอะปากนั่นได้อพี่น้อง เอาความแซ่บมาก่อน กระดูกมัน โอ้ หอมแม่พี่น้อง แล้วก็ฉ่ำในน้ำของพะโล้ไหมครับ แซ่บตัวเนาะ เอ็นแก้วมัน เบิ่งพี่น้อง เป็นเอ็นแก้วเด้ โอ้ เข้าท่าเนาะครับ ส่ำเอาเอ็นแก้วมาเฮ็ดเป็นพะโล้ครับ มือใหม่อาจสิเลอะเด้อพี่น้องเด้อ แต่ความแซ่บความนัวมันต้องเอามือฉีกจังซี่ บ่มีลมเลยพี่น้อง อันนี้มันหนังพี่น้อง เอาหนังไว้ เดี๋ยวกินเนี่ย อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะ โอ้ ปากเลอะ ปากมันหมด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กินแบบนี้แหละมันจั่งแซ่บ <laughs> เอาพี่น้อง โอ้ โอ้ มื้อนี้จัดเป็นขางัวพะโล้นะครับ แซ่บอยู่พี่น้อง ส่วนใหญ่บ้านเฮาก็ส่วนใหญ่ก็สิได้จะเป็นขาหมูพะโล้นะครับ ตัวนี้ผมเอาขางัวมาจัดเป็นพะโล้นะครับ แซ่บเลยครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็จากพี่น้องไปครับ ข้าวเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาบรรยากาศท่งนามาฝากพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ